สวัสดีครับทุกคนเรามาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้ลิซ่าเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่ไม่ได้เคลื่อนไหวมาหลายวันหลายวันมากๆเลย ลิลลี่คือคิดถึงแทบสขาดใจ แต่ว่าน้องมาเคลื่อนไหวทั้งที มาลง Happy Birthday พี่สรกันไปก่อนเลย ลง ไอ จี Story นะครับ ถ่ายรูปพี่สรตอนกำลังหลับปุ๋ยอยู่เลย พร้อมกับเขียนแคปชั่น HBD แท็กพี่สรแล้วก็เขียนว่ารักครับน่าจะเป็นช่วงที่ลิซ่ากับพี่สรนั้นเข้าไปที่สิงคโปร์ด้วยกันนะครับ ก่อนหน้านั้นที่มีการเจอว่าลิซ่ากับพี่สรอยู่ที่สิงคโปร์ด้วยกัน น่าจะไปทำงานอะไรสักอย่างเกี่ยวข้องกับ เอฟ วัน แล้วก็อาจจะต้องไปพักด้วยกัน ก็ถ่ายรูปพี่สรเก็บไว้ก่อนหนึ่งเพื่อเอามาลง Happy Birthday น่าจะวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าจะขอถ่ายรูปพี่สรเก็บเอาไว้มา HBD พี่สรในวันเกิดดีกว่า ล่าสุดลงเอาไว้แล้วใน ไอ จี Story ถึงแม้ว่าลิซ่ายังไม่ได้มาลงโพสต์นะครับ แต่ว่าน้องเคลื่อนไหวทั้งทีก็มาเคลื่อนไหว support คนรอบตัวของลิซ่ามาสุขสันต์วันเกิดพี่สรแล้วอีกหนึ่งคนที่อยู่ในแก๊ง เพื่อนสนิทของลิซ่าพี่สรนั่นเอง โมเมนต์น่ารักน่ารักของลิซ่ากับพี่สรไปแล้ว มาดูโมเมนต์อีกหนึ่งโมเมนต์กันดีกว่าการคาดเดาที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือ The Met Gala สองพันยี่สิบหก กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีการเปิดเผยธีมออกมาแล้วว่าปีหน้านั้นจะเป็นอะไร ซึ่งปีหน้า costume คอนเซปต์นั้นโอ้โหอลังการเลิศเลอมาก costume art costume ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะมันโคตรจะเข้าทางของลิซ่าเลย ในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นจะเป็น costume ที่เกี่ยวข้องกับสีขาวดำนะครับ เพื่อให้เกียรติกับคนผิวสีต่างๆ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบหก นั้น จะมาในธีมของศิลปะแค่คิดก็น่าสนุกแล้วถ้าหากว่าลิซ่าเข้าร่วม Met Gala ครั้งที่ สอง กับธีมของ costume art มันจะอลังการแค่ไหน เพราะว่าอัลบั้มของลิซ่าเราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าลิซ่ากับศิลปะนั้นเขาควบคู่กันมา แล้วน้องคือชอบไปเที่ยว museum มากไปเสพศิลปะ ถ้าหากปีหน้าลิซ่าไปจริง ระเบิดระเบิดแตกแตนแน่นอน รอดูชุดได้เลย แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าลิซ่าจะเข้าร่วมงาน Met Gala สองพันยี่สิบหก หรือเปล่า นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาอัปเดตกันนะครับ ทั้งโมเมนต์น่ารักของลิซ่าที่มาสุขสันต์วันเกิดพี่สรกับภาพ candid แอบถ่ายตอนพี่สรกำลังหลับปุ๋ย แล้วก็มารอลุ้นกัน Met Gala ปี สองพันยี่สิบหก ลิซ่าจะเข้าร่วมไหมกับคอนเซปต์ Costume Art นั่นเอง